สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะนัตตี้เองค่ะ วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับมา ใน หัวชื่อคลิปคุณอาจจะเห็นแล้วข้างบน นั่นก็คืออะไรวะหลายคนอาจจะงงว่าซื้อทำไมเสียดายตังค์นั่นก็คือเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่นัตตี้ซื้อมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ปลื้ม คือเราพูดกันมาเยอะแล้วว่า เฮ้ย my favorite นู่นนี่นั่นช้อปปิ้งแบบว่าเฮ้ยฉันปลื้มสิ่งนี้ปลื้มอันนู้นอันนี้แล้วบอกว่า แม้กระทั่งในคลิปวิดีโอแต่งหน้าก็เราใช้ให้ดูว่าเอ้ยเราชอบสิ่งนี้นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็ทำกันมาเยอะแล้วก็สิ่งที่ชอบมาถึงในสิ่งผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เราไม่ชอบมากดีกว่า คือ เนื่องจากว่านัตตี้เคยได้รับการแท็กมาแล้วครั้งหนึ่งจากพี่แนนนะคะพี่แนนคนสวยจังนั่นก็คือเป็นสำหรับ5ชิ้นสำหรับ ที่ตัวเองไม่ชอบ ก็คือตอนนั้นก็จะทำแล้วแต่บอกว่า มันก็ติดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำสักทีคราวนี้เราก็เลยมาทำเป็นในรูปแบบของนัตตี้เองนั่นก็คือเป็น ไม่ซื้อทำไมเสียดายตังค์ตามชื่อคลิปเลยนะคือเสียดายตังค์จริงเพราะว่า คือ5ชิ้นอะมันน้อยไปเราก็เลยจัดมาประมาณทั้งหมด เท่าไหร่วะ9ชิ้น เยอะเหมือนกันคือบอกว่า5ชิ้นน้อยไปจ้ะสำหรับฉันไม่ปลื้มมันเยอะกว่านั้น วันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะเอาโอเคนะคะมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกเลยดีกว่าชิ้นแรกหลายคนอาจจะไม่เชื่อแต่เชื่อเถอะว่าฉันไม่ปลื้มจริงนั่นก็คือสิ่งนี้เลยค่ะ Hada Labo Super Hero เอ้ยไม่ใช่ Hada Labo สีแดง Retinol and Lifting Firming Lotion คือมันเป็นอันนี้นัตตี้ได้มาตั้งแต่ตอนคลิปวิดีโอของปีที่แล้วช่วงเดือนมีนาคมนะคะก็คือเป็นฮอ Hada Labo จากญี่ปุ่น อันนี้นัตตี้เป็น Made in Japan นะคะคือซื้อแบบว่าให้ประชาชนที่มาจากญี่ปุ่นให้ไม่ได้ซื้อในเมืองไทยใช้มาตั้งแต่ก่อนที่มันจะเข้ามาวางขายในเมืองไทยแล้วทำไมถึงไม่ปลื้มตัวนี้หรอเนื่องจากว่าใช้แล้วว่าสิวขึ้น คือไม่ได้แพ้นะอาการที่สิวขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะคือมันไม่เหมาะกับสภาพผิวคุณนั่นเองก็คือใช้แล้ว ตอนแรกก็คือสิวขึ้นแบบ สิวขึ้นปูดแบบปูดเจ็บๆแดงๆอ่ะคือแบบปูดมากจนแบบว่าเฮ้ยแบบตอนแรกใช้วันหนึ่งก่อนก็โอเคคงสงสัยเราเป็นช่วงที่แบบว่านอนน้อยอะไรเงี้ยคือสิวขึ้นอาจจะเป็นเรื่องปกติแต่พอใช้ประมาณติดต่อกัน3วันนะคะสิวขึ้น3เม็ดเลยก็คือบอกว่า มันคงไม่เหมาะกับสภาพผิวฉันแล้วแน่ๆเนื่องจากว่าเนื้อมันค่อนข้างข้นข้นมาก ข้นกว่าแบบ ทุกผลิตภัณฑ์ ในโลชั่นของ Hada Labo เลยคืออันเนี้ยข้นที่สุดแล้วแล้วคือมันอาจจะ หนักไปสำหรับเราแล้วก็ไม่เหมาะกับสภาพผิวเราก็เลยบอกไม่ปลื้ม คือมันน่าจะเหมาะ ในความเห็นนัตตี้นะน่าจะเหมาะกับคนที่แบบว่า ไม่มีแนวโน้มเป็นสิวแล้วอะคือไม่ได้สิวขึ้นง่ายหรือว่าอายุเลยแบบอย่างที่เขาบอกก็คือลดเลือนริ้วแล้วก็คือประมาณอายุประมาณ30ขึ้นอัพอะไรที่บอกว่าเป็นวัยที่ไม่มีสิวจะขึ้นแล้วว่าน่าจะเหมาะกว่านะคะ อันนี้แต่อันนี้ก็ยังไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ซะทีเดียวนะอันนี้นัตตี้ก็มาใส่ กับมาร์คเป็นแผ่นมาร์คอะค่ะมีขายที่โมจิก็มาแปะใต้ตาก็ใช้ ยังมีประโยชน์อยู่แต่ถ้าถามว่า ถ้าเลือกได้ก็คงซื้อทำไมเสียดายตังค์อย่างเงี้ยเนาะจ้ะ อันที่สองเลย นั่นก็คือจากญี่ปุ่นเหมือนกันนั่นก็คืออันนี้เลยค่ะเคยทำคลิปวิดีโอ haul ไปแล้วนั่นก็คือ Palty มัสคาร่าปัดคิ้วนั่นเอง เป็นมัสคาร่าหัวแบบอย่างเงี้ยเป็นมัสคาร่าปัดคิ้วสีที่นัตตี้ซื้อมาสีอะไรวะลืม รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์2หรืออะไรสักอย่างสีออกเป็นน้ำตาลทองมาค่ะแต่มันมีความส้มคือสีแบบเฮ้ยเราก็ดูมันแต่มันส้มมากส้มจนแบบว่ามันดูโดดโดดมากอะคนที่ทำสีประกายส้มมันไม่ค่อยมีอะแล้วคือมันโดดมากแล้วแบบ ถามว่าอีกอย่างที่เลยที่ไม่ปลื้มนอกจากสีนะคะนั่นก็คือ หัวแปรงอะโอเคนะแต่แบบ แต่ติดไม่ทนแบบไม่ทนจนแบบ เฮ้ยมันแบบมัสคาร่าที่ปัดคิ้วที่นัตตี้ใช้มาหลายๆยี่ห้อมันก็ทนในระดับหนึ่งนะแต่อันนี้คือแบบไม่ทนเลยครึ่งวันก็ไปแล้วคือแบบอะไรวะแล้วแบบมันมีกากเพชรมากเลย คือมันมี glitter มี shimmer ค่อนข้างเยอะมันก็เลยดูหล่อไม่ค่อยได้เป็นธรรมชาติคือมัสคาร่าปัดคิ้วไม่สมควรที่จะมีพวก shimmer อะไรพวกนั้นเยอะนะคะ ก็เลยไม่ปลื้มแล้วราคาก็เท่าไหร่เอง200-300 กว่าบาทเลยซื้อนาน อันต่อไปนะคะนั่นก็คือ มันยังอยู่ในส่วนของตาซึ่งหลายๆคนฮิตมากแต่ฉันไม่ปลื้มว่ะ นั่นก็คือ IN2IT Waterproof Gel Liner นั่นเอง เป็น liner ดินสอที่เขาเคลมว่าเป็นแบบเนื้อเจลใช่ไหมอย่างเงี้ย ซึ่งเขียนอย่างเงี้ยดูเขียนง่าย เขียนได้มันก็เขียนง่ายจริงแต่แบบ คือไส้เขานิ่มมากนิ่มจนแบบเขียนไม่ค่อยติด เขียนแบบมันเละอ่ะมันเละแบบเละมากแล้วแบบ ยังไงอ่ะคือแบบบอกไม่ถูกมันคือมันเละอ่ะคือแบบมันไม่ทนอย่างที่เขาว่ากันและยิ่งเหลานะหัวมันก็ทู่อย่างเงี้ยคือเหลายังไงก็ไม่มีทางสวยเพราะไส้มันนิ่มมากแล้วก็ไม่ได้ติดทนดีเวอร์อย่างที่หลายๆคนเขาพูดกัน จริงๆซึ่งแบบหลายคนฮิตแต่ฉันไม่ปลื้มจริงๆ แต่ยังดีหน่อยที่ราคามันค่อนข้างถูก อันต่อไปเป็น liner เหมือนกันจากอีกยี่ห้อหนึ่งของญี่ปุ่นอีกแล้วของเคสนั่นเองค่ะ Eyeliner Pencil เป็นรูปแบบหมุนอย่างนี้ค่ะหมุนขึ้นมาสีที่นัตตี้ซื้อมาคือ BR3 นะคะเป็นสีแบบไม่ออก เป็นดำเทาอ่ะประมาณนั้นอ่ะคือตอนนั้นซื้ออุ้ยหักเห็นมามันแย่มากมันหักแล้วแบบ คือเขียนอย่างเงี้ยเขียนติดนะแต่เนื้อแบบไส้ดินสอแข็งมากแข็งจนแบบเขียนไม่ติดต้องถูจนเจ็บตาคือตอนนั้นซื้อมาอยากได้แบบไปแต่งหน้าน้องผู้ชายเอาหักอีกแล้วไปแต่งหน้าน้องผู้ชายบอกว่าจะใช้สีดำก็ดูเข้มเกินไปก็เลยไปหาก็เลยไปลองอันนี้มาแล้วแบบ แย่มากคือเขียนไม่ติดเลยต้องถูแบบจนน้องบอกเฮ้ยพี่นัตตี้เจ็บตาไปแล้ว ก็แบบแย่มากแล้วแบบ เนื้อมันแข็งแล้วแบบเขียนไม่ค่อยติดด้วย ก็เลยแบบไม่ปลื้มมากเลยรุ่นนี้นะคะ Kate Eyeliner Pencil อันต่อไปเลยนั่นก็คือ มาส่วนในของยังลงตาอยู่ก็คือกาวติดขนตาปลอม ของยี่ห้อเมลินดานั่นเอง Eyelash Glue อย่างนี้เขาจะมี2รุ่นนะคะก็คือสีขาวขวดแพ็กเกจสีขาวกับขวดแพ็กเกจสีดำอันนี้นัตตี้ซื้อสีขาวมาเนื่องจากว่ามโนว่าเอ้ยมันก็คงเหมือนยี่ห้ออื่นก็คือบอกว่าเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วพอติดไปอ่ะมันก็จะแห้งแล้วก็กลายเป็นสีใสแต่เปล่าเลยค่ะคือขาวยังไงก็ขาวอย่างนั้น คือแบบเป็นกาวอย่างเงี้ย ก็คือขาวก็คือขาวเลยนะไม่มีอาการแห้งเป็นสีใสนะไม่มีนะจ๊ะคือแบบว่า เป็นการติดขนตาปลอมที่สติ้งงงมากอ้าวไม่เป็นสีใสหรอกูมโนไปผิดหรอก็คือบอกว่าขาวยังไงก็ขาวอย่างนั้นคือ ไม่น่าหรอกมันทำไมถึงมีสองรุ่นก็คือขาวกับดำลูกนี้จะซื้อสีดำมาก่อนซื้อสีขาวมาบอกว่าอ้าวขาวก็ขาวเลยแล้วแบบติดไม่ทนด้วยติดไม่ค่อยดีเลยจริงๆราคาถูกหน่อยประมาณ50กว่าบาทมั้งลืม อันต่อไปเลยนะคะนั่นก็คือมาในส่วนของริมฝีปากบ้าง อย่างแรกเลยที่มันฮิตแต่ฉันไม่ปลื้ม แล้วก็แม่บอกว่าอาจจะแพ้นั่นก็คือ Burt's Bees Beeswax Lip Balm มาเอง ยังเหลืออยู่เลอะเยอะเลยคือเป็นแบบเป็นลิปบาล์ม signature ของแบรนด์นี้เลยนะแต่แบบนัตตี้ใช้แล้วแบบว่า ปากยิ่งแห้งปากยิ่งลอกแล้วแบบว่ามันเป็นมิ้นท์อ่ะมันแบบ cooling shooting cooling freshing แบบว่าไม่เลยกูไม่รู้สึกเลยคือยิ่งทาแล้วปากยิ่งแห้งอ่ะคือแบบทำยังไงก็ปากก็แห้งแบบ เหมือนแบบเอ้ยนี่ฉันทาไปทำไมวะคือทาแล้วปากยิ่งแห้งหรือแบบ แพ้หรือเปล่าไม่รู้แต่แบบมันยิ่งแห้งอ่ะ ก็เลยแบบไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ เฮ้ยฉันแพ้หรือเปล่าทำไมมันถึงขายดีอย่างนี้ด้วยแบบฉันใช้แล้วแบบว่า ไม่ปลื้มเลยจ้า อันต่อไป อันนี้ก็เคยฮอไปแล้ว เหมือนกันนั่นก็คือ NYX Soft Matte Lip Cream ค่ะ เป็นลิปที่เป็นแบบคล้ายเนื้อกอสแต่เป็นแบบ อย่างเงี้ย เนื้อมันก็จะแห้ง matte ขึ้น คนก็บอกว่ากลบสีปากได้มิด matte สวยๆแต่พอใช้จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มิด กลบสีปากไม่มิดเลยแล้วก็ ถามว่า matte ไหม matte ขึ้นจริงแล้วแบบ matte จนแบบมันแห้งอ่ะแห้งแห้งแบบแห้งมากแห้งจะแบบเฮ้ยมันแห้งเกินไปนะ คือแบบก็เข้าใจแบบ มันมีในราคาที่มันถูกอ่ะเป็นเนื้อ matte เป็นลิปพวกลิปสติกเนื้อ matte มันก็ไม่แห้งเข้าเนี่ยคืออันนี้แบบแห้งจนปากลอกอ่ะ ก็เลยแบบแล้วกลบสีปากไม่มิดนะแต่นะก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสีนี้หรือเปล่านะอันนี้นัตตี้ ซื้อสีอะไรวะ รู้สึกจะ Stockholm เป็นสีนูสวยๆแต่ พอใช้จริงๆแล้วแบบว่ามันไม่สวยอย่างที่ว่าเดี๋ยวจะเห็นเดี๋ยวนี้มันมีหลายยี่ห้อที่มันออกแล้วเดี๋ยวจะไปลองดูว่า จะมีอันไหนที่แบบ work กว่าอันนี้ไหมนะ อันต่อไปเลยมาจากแบรนด์เดียวกันเลยนั่นก็คือ NYX เหมือนกันค่ะ เป็นลิปสติกของเขารุ่นนี้นะคะ Lip Smacking Fun Color นั่นเอง อันนี้โอ้ยตอนนั้นแบบฮิตมากราคาถูกแท่งละ100ฮิตมากทุกคนซื้อทุกคนกรีดร้องทุกคนแบบมีพวก Blogger มารีวิวทีแบบประมาณ10 20 30 แท่งอ่ะเพราะว่าสีมันสวยมากแล้วสีแบบมีให้เลือกเยอะมากแต่แบบว่า ดูดีแบบสภาพแบบเยินมากอ่ะแบบทุเรศอ่ะ คืออันนี้สีอะไรวะ อันนี้สี Tea Rose นะคะเป็นออกชมพู ชมพูกะปิกะปิหน่อย คือแบบจะเห็นจากสภาพคือมันเละมากเพราะว่าเนื้อแบบเห็นไหมเนื้อแบบเนื้อเขามันแย่มากอะเนื้อแบบ มันเป็นแว็กค่อนข้างเยอะอะแล้วคือแบบมันทาแล้วไม่ติดปากอะมันคือมันเป็นแว็กเยอะอะมันก็เลยทาไม่ค่อยติดปาก แล้วติดก็ไม่ทนไม่อะไรเลยแต่สีสวยไหมสีสวยสีมีให้เลือกเยอะมากสีสวยมากหลายสีแต่แบบเนื้อแบบอ่อนด้อยดอยมากๆคือเคยทนใช้อยู่ สีหนึ่ง ซื้อสี Pumpkin Pie ทนใช้มาแบบประมาณ2แท่งอะจนแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วคือฉันทนกับสภาพเนื้อลิปไม่ได้คือมันแย่มากแล้วแบบ คือสีมันสวยอะแต่แบบเนื้อมันแย่จนแบบโอ๊ยพอเถอะลาดีกว่านะจ๊ะ อันต่อไปอย่างสุดท้ายชิ้นที่9แล้วนั่นก็คืออันนี้ค่อนข้าง ก็แพงอยู่นะ ถือแบบในราคายาทาเล็บอะ ซื้อราคาเท่าไหร่ไม่รู้ว่าหลักร้อยอะแต่ก็ถือว่าโอ้แพงอยู่ นั่นก็คือ Color Club นั่นเองค่ะเป็นยาทาเล็บ รู้สึกจะเป็นสัญชาติเลยว่าอเมริกาหรือเปล่าลืมไม่รู้สักอย่างนะจ๊ะ อันนี้สิ่งที่นัตตี้ซื้อมาคือ898 Red Velvet นะคะคือสีมันสวยมากสีมันแบบสีดำแล้วมี shimmer glitter สีแดงอะ ทาให้ดูหลังมือเลยนะนี่ อินัตตี้พีชีพมากกูทาหลังมือทุกอย่าง เห็นนะ สีมันออกดำแล้วมี shimmer สีแดงซึ่งสวยสวยมากฉันแบบเห็นสวัสสีแล้วแบบโอ๊ยกรี๊ดแต่พอแบบพอซื้อมาทาแล้วแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่ยาทาเล็บตลาดนัดหรือเปล่านี่ Color Club ก็มีแบบชื่อเสียงนิดนึงนะแต่พอมาทาแล้วแบบ คือ ทาแล้วไม่มีทางเรียบเลย คือทายังไงก็ไม่เรียบ คือทาแบบทาบนเล็บนะคะคือยังไงก็แบบเนื้อก็ไม่เรียบเนียนสักทีแบบทุเรศอ่ะง่ายๆบอกว่าทาแล้วยิ่งทุเรศอ่ะคือแบบนี่ฉันทาให้สวยหรือว่าทุเรศขึ้นวะคือไม่ได้เป็นแค่คนเดียวพี่สาวก็บอกว่าเฮ้ยมันแบบมันแย่มากบอกแบบเฮ้ยฉันทาแล้วแบบยังไงมันก็ไม่สวยอ่ะคือแบบ เฮ้ยตกลงนี่ซื้อมาทาเพื่ออะไรวะคือแบบแย่มากคือยี่ห้อถูกๆในบ้านเราแบบมีเยอะ Beauty Buffet ยังดีกว่าอันนี้เลยอ่ะจริงๆก็หมดแล้วนะคะสำหรับ ทั้งหมดกี่ชิ้นวะ9ชิ้นนะคะสำหรับ ใน product ที่ซื้อทำไมเสียดายตังค์จริงๆคือแบบรู้สึกเสียดายตังค์อ่ะ จริงๆนะคะก็ อยากจะย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะนัตตี้ไม่ได้มา discredit แบรนด์ไหนเป็นพิเศษนะคะก็คือด้วยความเห็นส่วนตัวของตัวเองล้วนๆนะคะก็คือ อย่างที่บอกกันเสมออ่ะคือว่า คืออันเนี้ยมันเหมาะกับสภาพผิวเรา มันตอบโจทย์เราได้เราก็เลยซื้อแต่เนื่องจากว่าทั้งหมด9ชิ้นนี้นะคะมันไม่เหมาะกับสภาพผิวนัตตี้ไม่ตอบโจทย์นัตตี้เลยซื้อมาแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อทำไมอ่ะเสียดายตังค์อย่างนั้นจริงๆนะคะก็คือ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูกันละกันว่าเอ้ยที่ผ่านมาก็ทำมาเยอะแล้วบอกว่า ฉันชอบสิ่งนู้นสิ่งนี้มากมายแต่บอกว่ามีบ้างไหมล่ะที่นัตตี้ไม่ชอบก็มีทั้งหมดเนี่ยแหละ9ชิ้นที่เอามาพูดให้ฟังในวันนี้นะคะว่านัตตี้ไม่ปลื้มจริงๆก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับใครหลายๆคน นะอย่าเพิ่งฟังนัตตี้ทุกอย่างไปลองดูก่อนว่าคุณอาจจะปลื้มมากกว่านัตตี้ก็ได้นะคะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ